ที่แก้ไม่ได้ พอเห็นเขาคนงานของร้านก็ทักทายอย่างอบอุ่นในทันที เร่งรีบมาขนาดนี้ท่านหลิวหูมีปัญหาอะไรเหรอขอรับ ชายปากร้ายผู้นี้คือหลิวหูผู้ใช้พลังวิญญาณระดับเงินเขาเป็นผู้นำของกลุ่มคมมีดทีมล่าสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองแห่งความพินาศเขามีสัตว์วิญญาณ2ตัวนั่นคืองูทองคามและแมงมุมดอกไม้ทั้งคู่อยู่ในระดับเงินลำดับที่10ยังไม่พอเพียงเท่านี้เพราะเขายังเป็นคู่ต่อสู้ที่หาตัวจับได้ยากในหมู่ผู้ใช้พลังวิญญาณระดับเงินเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในเมืองลำดับที่23หรือเมืองหงซาที่อยู่ใกล้กับเมืองนี้ เรียกเจ้าของร้านออกมาหลิวหูจ้องคนงานในร้านด้วยสายตาดุดัน คนงานของร้านพยักหน้าและค้อมตัวลงเป็นการขอโทษ ขออภัยด้วยท่านหลิวหูน่าเสียดายที่เจ้าของร้านมีธุระต้องเดินทางออกไปข้างนอก ท่านมีปัญหาอะไรงั้นหรือหากเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็ สายตาของหลิวหูจ้องเขม็ง ถ้ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆทำไมข้าต้องเรียกหาเจ้าของร้านเล่างูทองคามของข้าอยู่ในสถานะที่ต่ำมากๆช่วงนี้ความแข็งแกร่งของมันสูงบ้างและต่ำบ้างเจ้าของร้านของเจ้าสัญญาว่าจะช่วยข้าแก้ ปัญหานี้เขาเก็บเงินมัดจำข้าไปแล้วทำไมเขาถึงกล้าเดินทางออกไปซะได้อย่ามาล้อกันเล่นนะ เจ้าของร้านคนก่อนเป็นเพียงผู้ปรับแต่งพลังวิญญาณฝึกหัด และในความเป็นจริงแล้วเมืองหงซานั้นอยู่ภายใต้การควบคุมขององค์กรที่เรียกว่าทีมหงซา ทีมหงซานั้นผูกขาดกิจการร้านค้าเกือบทั้งหมด ในแถบนี้การที่ศาลาไปอยู่สาขานี้สามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงในเมืองแห่งความพินาศได้นั้นก็เพราะความโดดเด่นและเอกลักษณ์ของร้าน ในฐานะผู้ปรับแต่งพลังวิญญาณของเจ้าของร้านคนเก่า หลิวหูนั้นขึ้นชื่อเสียงด้านเสียงอันดุดันของเขา เสียงโห่ร้องดังกล่าวถึงผู้คนทุกคนให้เดินเข้ามาดูเหตุการณ์มองเข้ามาผ่านประตูศาลาไปอยู่สีขาวพื้นที่โดยรอบดูมีชีวิตชีวาทันทีด้วยวงล้อมของผู้คน ท่านหลิวหูพวกเรามิกล้าล้อเล่นกับท่านหรอกคนงานร้านหน้าซีดและขาสั่นด้วยลมหายใจของหลิวหู หลิวหอบโต๊ะอีกครั้งเสียงดังปังใหญ่ ไม่กล้างั้นหรือข้าจะออกไปนอกเมืองเพื่อล่าสัตว์ใน2 วันนี้ทั่งทองคำของข้ายังคงเป็นเช่นนี้อยู่ข้าจะไปทำอะไรได้ คนงานของร้านไม่กล้าตอบกลับไปเพราะเกรงจะทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ เรียกคนที่รับผิดชอบได้มา ข้าต้องอธิบายเรื่องนี้กับเขาหลิวหูยังไม่ยอมแพ้ เขากล่าวว่าจากตันต่อไป คนงานของร้านทั้ง3คนรีบหันไปมองที่ลั่วอู่ ทำให้หลิวรู้ตัวว่ามีชายหนุ่มแปลกหน้าคนหนึ่งนั่งอยู่ในศาลาไปอยู่แห่งนี้ด้วย เจ้าหนุ่ม เจ้าเป็นหัวหน้าผู้จัดการใช่หรือไม่หลิวหูถามเขา ลั่วตู้ลืมตาขึ้นมองยิ้มหยันให้อีกฝ่ายก่อนตอบว่า ข้ายังไม่ได้รับช่วงต่องานข้าจึงไม่สามารถเป็นหัวหน้าผู้จัดการให้ท่านได้ ท่านล้อเล่นอะไรนะ นายน้อยท่านเป็นบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายของตระกูลลัวนะ ใช่แล้ว นายน้อยลั่วศาลาไปอยู่นี้กิจการทั้งหมดนี้เป็นของท่าน แม้ว่าจะไม่มีการส่งมอบแต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าท่านคือหัวหน้าผู้จัดการ ชายทั้งสามรีบพูดขึ้นเพราะตามหลักแล้วพวกเขาเป็นแค่คนงานของร้านจึงไม่สามารถรับผิดชอบเรื่องราวใหญ่โตเช่นนี้ได้ อย่างไรก็ตามศาลาไปอยู่นั้นเป็นของตระกูลลั่วของเขาเขาจะต้องสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยตัวเอง ลั่วลุกขึ้นยืนอย่างสบายๆแล้วยิ้มในเมื่อเจ้าพูดอย่างนั้นข้าก็คงจะต้องรับผิดชอบในฐานะผู้จัดการ เจ้าทำได้หรือหลิวหูมองไปที่ลั่วตู้หัวจรดเท้า เขามีผมสีเงินและดูเด็กมากดูเหมือนมือใหม่แม้จะหน้าตาดีแค่ไหนก็ตามแต่ที่นี่คือเมืองแห่งความพินาศของแบบนั้นมันก็แค่เรื่องไร้ประโยชน์ ลั่วอูพยักหน้า ก็น่าจะได้ถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรข้าก็จะเป็นผู้จัดการคนใหม่ของศาลาไปอยู่แห่งนี้ ดีหลิวหูกล่าวเยาะเย้ยออกมา งั้นเจ้าก็ต้องรับผิดชอบบัญชีเดิมของเจ้าของร้านคนก่อนเช่นกัน ซึ่งเขาแก้อาการป่วยของงูข้าได้ล่าช้าและส่งผลต่อให้การล่าสัตว์นอกเมืองของข้าล่าช้าออกไป จงชดใช้ด้วย 5,000 หินวิญญาณเสีย เถอะ หวาเหล่าผู้ชมที่มองอยู่ไม่สามารถต่างก็ตะโกนอย่างตกใจ ด้วยหินวิญญาณ 5,000 ก้อนสามารถซื้องูทองคำอีกตัวก็ยังได้ ลั่วอูขมวดคิ้วแน่น มันเป็นการเปิดข้อเสนอที่ใหญ่มากที่จริงๆเขาต้องการ 5,000 หินวิญญาณในทันทีที่เขาอ้าปากพูดข้อเสนอออกมาเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาต้องการที่จะหาความผิดมาให้จ่ายค่าชดใช้เพื่อแก้ปัญหา ใบหน้าของถั่วอูยังคงไม่เปลี่ยนแปลงขอข้าดูอาการงูทองคำของเจ้าได้หรือไม่เขาถาม เพื่ออะไรหลิวหูพูดอย่างไม่พอใจ เจ้าบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับงาสีทองของเจ้า ข้าต้องตรวจสอบก่อนจะได้มั่นใจได้ลั่วอูกล่าว ระวังตัวด้วยล่ะ มันอารมณ์ไม่ดีเท่าไหร่นักข้าไม่รับผิดชอบหรอกนะถ้าเจ้าถูกกัดเข้า หลิวพูด ลั่วอูยิ้มออกมาอย่างไม่ตั้งใจและเลือกที่จะไม่พูดอะไร ลั่วอูกลั้นลมหายใจเอาไว้และไม่แสดงความโกรธออกมางูทองคำนั้นมีความรู้สึกไวแม้ว่ามันจะตื่นตัวในขณะนี้แต่มันก็ไม่ได้คิดจะโจมตี ลั่วอูยื่นมือออกมาและเอานิ้วมือวางไว้บนร่างของงูสีทอง ตระกูลทัวมีชื่อเสียงในการฝึกฝนสัตว์วิญญาณให้กับราชวงศ์มังกรเร้นกายพลังทางจิตวิญญาณที่ฝึกฝนกันในศาลาไปอยู่ของตระกูลนั้นอ่อนโยนและสงบสุขไม่ได้ครอบงำสิ่งใดแต่ปล่อยพลังให้ไหลไปเรื่อยๆเป็นระยะเวลานานแทน ร่องรอยของพลังวิญญาณค่อยๆถ่ายทอดไปตามร่างของงูทองคามซึ่งในเวลาเดียวกันกับที่เขาถ่ายพลังลั่วอูกระตุ้นให้ไหปีศาจทำงาน แม้ตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะนำงูทองเข้าไปในไหปีศาจความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขายังไม่เพียงพอที่จะบังคับให้สัตว์วิญญาณระดับเงินลำดับ10เข้าไปในไหได้ เขาใช้ความสามารถของไหปีศาจเพียงเพื่อตรวจสอบข้อมูลของงูทองคาม นี่เป็นเพียงหนึ่งในความสามารถพื้นฐานของไหปีศาจ ในช่วงเวลาสั้นๆข้อมูลของงูทองคำก็ปรากฏขึ้นในสมองของลั่วอูอย่างสมบูรณ์ เผ่าพันธุ์ งูทองคาม มิติระดับเงิน 10 คุณสมบัติระดับเงิน ทักษะหมอกพิษระดับดี รัตมรณะระดับดี พิษร้ายแรงระดับ B พื้นสายตูดระดับ C พื้นเพสัตว์วิญญาณที่เติบโตในป่าทรายสีเหลืองซอบที่มีดและแห้งไม่ชอบย้ายถิ่นฐานมันสามารถทำให้การโจมตีที่ก้าวร้าวขึ้นได้ถึงที่สุดด้วยเขี้ยวแหลมที่มีสารพิษอันน่ากลัว พิษของงูทองคามสามารถเล่นงานได้แม้แต่สัตว์วิญญาณระดับทองเลยทีเดียว หลิวหูขมวดคิ้วนี้ตกลงว่าปัญหาคืออะไรกันแน่ เขาเป็นคนใจร้อนทำให้ไม่มีความอดทนที่จะรออะไรได้นานๆมีบางอย่างผิดปกติลั่วอูพยักหน้าน้อยๆหลิวหูยังพูดเสียงดังอยู่เจ้าจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่าถ้าไม่ก็จ่ายค่าชดใช้มา เนื่องจากศาลาไปอยู่ได้รับเงินมัดจำจากผู้อื่นแต่ตอนนี้กลับไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้มัน จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเสียเงินชดใช้ซึ่งก็สมเหตุสมผลดีแม้ว่า 5,000 หินวิญญาณจะสูงไปสักเล็กน้อย ลั่วอูยักไหล่ข้าแก้ปัญหาให้ท่านไม่ได้จริงๆใบหน้าของหลิวหูแสดงสีหน้าของความผิดหวังเขาลูบหัวงูทองคำดูเหมือนว่างูทองคำนั้นจะอารมณ์ไม่ดีมันขดตัวเป็นวงกลมอย่างอ่อนแรง งั้นก็จ่ายเงินมาหลิวหูพูด อนิจจาช่างน่าเสียดายลั่วอูส่ายหัวและมองกลับไปที่พวกคนงานไปเอา 5,000 หินวิญญาณมา 5,000 หินวิญญาณ ทั้งสามคนตกตะลึงพร้อมกัน ถ้าเจ้าของร้านคนเก่ากลับมาเขาจะรับได้หรือแล้วคนงานในร้านทั้งสามจะแบกรับได้หรือไม่ ดวงตาของโลฮูเปล่งประกายดุดันข้าบอกให้ไปก็ไปเอามาสิข้าไม่พูดอะไรไร้ประโยชน์หรอกนะ แม้ว่าเขาเพิ่งจะผู้ใช้พลังวิญญาณแต่แรงกดดันของเขาไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาสามารถต้านทานได้ ขอรับทั้งสามคนสั่นด้วยความกลัวและรีบเข้าไปทำเงินมาตามคำสั่ง พวกเขารีบนำหินวิญญาณที่มีมูลค่าเท่ากับ 5,000 ก้อนมาที่นี่พวกมันคือเหรียญวิญญาณ5ดวงใหญ่ ที่เต็มไปด้วยวิญญาณพวกมันอบอุ่นเหมือนหยกพร้อมเครื่องหมายที่เป็นเอกลักษณ์ของชวนเทียน วัตถุนี้ออกโดยชวนเทียนฝูซึ่งคล้ายกับธนบัตรเงิน ลั่วอูส่งมันให้หลิวหูและมองดูที่งูทองคำอย่างไม่ตั้งใจ มันน่าเสียดายน่าเสียดายเหลือเกิน ลั่วอูยังพูดแบบเดิมอีกหลายครั้ง ทว่าหลิวหูกลับไม่พอใจมากเมื่อเขาได้รับเงินและขมวดคิ้วเจ้าต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ ทวนนั่งลงอย่างช้าๆโดยใช้มือวางบนขาและพูดอย่างสบาย ฮ่าฮ่า น่าเสียดายที่ทองคำตัวนี้น่าจะก้าวข้ามพัฒนาการของตัวมันเองและวิวัฒนาการสู่ระดับทองได้ทว่าไม่เพียงแค่มันล้มเหลวในการวิวัฒนาการ แต่จิตวิญญาณของมันเองก็ย้อนกลับไปเป็นเวลา9วันมันจึงพลาดช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการวิวัฒนาการไป กลุ่มคนที่สังเกตการอยู่ต่างก็สับสนเล็กน้อยว่าเขาหมายถึงอะไรมีเพียงไม่กี่คนที่ตกใจ ดวงตาของหลิวหูเบิกกว้างและพูดด้วยเสียงสั่นเทา เจ้าว่าอย่างไรนะ เจ้าคิดว่างูทองคำของข้าสามารถพัฒนาสู่ระดับทองได้อย่างนั้นหรือ ใช่ลัวอูพยักหน้าช้าๆมันน่าเสียดายที่มันกำลังจะพลาดช่วงเวลาที่ดีที่สุดของมันและตอนนี้มันก็ยากแล้วล่ะ